ครับบรรยากาศยามค่ำคืนครับ โอ้โหนักท่องเที่ยวเนี่ยกำลังกางเต็นท์ครับ ขนาดมืดค่ำแล้วครับก็ยังจะมากางเต็นท์นอนครับ ภาพอาจจะมัวหน่อยนะครับเพราะมันมืดแล้วครับ อืม นี่ครับ
โอ้แล้วพ่อบอกว่าจะถ่ายรูปให้
คุณภาพได้แค่นี้ครับ
เอ้าพ่อถ่าย
โอ้โหครับผม นี่ครับโอ้บรรยากาศดีมากเลยครับกางเต็นท์นอน บรรยากาศดีมากเลยครับ คืนนี้สงสัยจะมีกิจกรรมกันครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม konbanban channel ครับ วันนี้ขอสวัสดีวันหยุดยาวครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ ตอนนี้เวลาเย็นนะครับ ตอนนี้อยู่ณ วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับผม วันนี้จะพามาชมบรรยากาศยามเย็น ของรีสอร์ท ที่ผมและครอบครัวได้มาพักนะครับ รีสอร์ท ต้นน้ำพิงภูครับ รีสอร์ทนี้มีบริการทั้ง บ้านพักและ จุดกางเต็นท์นอนครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆบรรยากาศครับ นี่บรรยากาศยามเย็นนะครับ ตอนนี้อากาศเริ่มจะหนาวแล้วครับ ส่วนที่พักของผมกับครอบครัวนะครับนี่ครับพักหลังนี้ครับ ค่าบริการต่อคืนแปดร้อยบาทครับ พักสองคนแต่ถ้านำลูกมาด้วยคนหนึ่งจะคิดเพิ่มหนึ่งร้อยครับ สรุปก็คือ คืนนี้จ่ายไปเก้าร้อยบาทครับ นี่ครับบรรยากาศครับรอบๆครับ นี่ห้องข้างเคียงครับ เป็นครอบครัวครับอบอุ่นมาก นี่ครับ จุดบริเวณกลางเต็นท์ครับไปถึงโน่นเลยครับลึกๆเข้าไป คือ ถ้าใครเข้ามาพักเนี่ยสามารถที่จะเลือกจุดกลางเต็นท์ได้ครับ ในบริเวณ แถบนี้ครับได้หมดเลยครับ เราลึกลงไปข้างในครับเนี่ย ข้างในโน้นมันจะมีห้องพัก เป็นหลังครับ ในห้องเป็นหลังเนี่ยจะมีหลายห้องครับ เห็นคืนหนึ่ง หกร้อยบาทครับแต่มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นหลังแล้วก็จะมีห้องแบ่งอยู่ข้างใน เดี๋ยวพาเข้ามาชมห้องพักครับเพื่อนๆนี่ครับ ค่อนข้างจะกว้างครับคืนละแปดร้อยครับถ้าพักสองคน ถ้ามีลูกมาด้วยคนหนึ่งก็จะคิดร้อยหนึ่งเป็นเก้าร้อยครับ นี่ครับมีข้างนอกครับ นั่งกินข้าวสบาย คุ้มอยู่ครับเพื่อนๆ ที่นอนจัดไว้สำหรับสองคนนอนครับ ทำไมคนหนึ่งก็นี่ครับ หาปูเสือนอนเอาครับ แล้วเพื่อน ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาครับ ตอนเย็นครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ เราจะพามาโอวิ่งเล่นครับ บริเวณรีสอร์ท
แม่มา
นี่ครับ พาดูเขากางเต็นท์นอนครับ
เอาตรงนี้
เป็นไง เอาวิ่งเลยมาโล
แข่งวิ่งกัน
บรรยากาศตอนนี้ดีมากเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ นักท่องเที่ยวกางเต็นท์นอนกันเต็มเลยครับ นี่ก็กำลังกางกันครับ
เขาอย่าไป
นี่ก็มากำลังเตรียมตัวจะกางเต็นท์ครับ นี่ก็ กางเต็นท์นอนเหมือนกันครับ พาชมบริเวณครับผม นี่ครับบรรยากาศยามค่ำคืนครับ โอ้โหนักท่องเที่ยวนะครับกำลังกางเต็นท์ครับ ขนาดมืดค่ำแล้วครับก็ยังจะมากางเต็นท์นอนครับ ภาพอาจจะมัวหน่อยนะครับ เพราะมันมืดแล้วครับ นี่ครับแก๊งสาวๆครับ กางเต็นท์นอนเป็นกลุ่มเลยครับ ครับ ได้แค่นี้ครับ มันมืด ได้แค่นี้แหละ
เสียงที่สุดแล้ว
แสงที่สุดแล้ว นะ
นี่
อ๋อ ปรับได้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ เอาเดี๋ยวพ่อจะดูอ่ะ อืม ใช้ได้เลย โอเค ใช้ได้เลย
เห็นไหมโอ้บอกโอ้เป็นคนบอกพ่อ
ครับ อืมครับ
โอ้ไหนพ่อบอกว่าจะถ่ายรูปให้
คุณภาพได้แค่นี้ครับ
เอ้าพ่อถ่ายรูป
โอ้พี่แกกางเต็นท์ยังไม่เสร็จเลยครับ
แม่มาดูฝั่งนี้
ครับ น้องๆกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยครับ แป๊บเดียวเอง เสร็จละ นี่ครับ จุดกางเต็นท์นอนครับ โอ้ย นี่ครับ พามาโลเดินเล่น ภายในบริเวณรีสอร์ทครับ อู้บรรยากาศดีมากเลยครับตอนนี้เย็นๆนิดหน่อยครับ ชมเขากางเต็นท์นอนครับเพื่อนๆ
พอให้แม่ถือกล้องให้โอจะ
นี่ครับ กางเต็นท์นอนครับ แล้วเรากลับที่พักดีกว่า โอ้โห ครับผม นี่ครับ โอ้ บรรยากาศดีมากเลยครับ กางเต็นท์นอน บรรยากาศดีมากเลยครับ คืนนี้สงสัยจะมีกิจกรรมกันครับ มาถึงห้องพักแล้วครับ <coughs> จากเมื่อกี้ที่เดินสำรวจบริเวณ รีสอร์ทครับ โอ้ นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์นอนเต็มเลยครับ แต่เต็นท์ก็มีกิจกรรมครับ แคมปิ้งกัน นี่ไง ห้องพักเรา
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ห้องพักเรา
บรรยากาศคนกางเต็นท์นอนเต็มพื้นที่เลยครับ ในสนามหญ้าครับวันนี้ เขามีการ แคมปิ้งสังสรรค์กันครับ มีความสุขมากเลยครับ ส่วนผมก็นี่ครับ นอนอยู่นี่ครับ อิจฉามากเลยครับเพื่อนๆบรรยากาศ ในสนามหญ้าครับ คนกางเต็นท์นอนกันเยอะแยะเลยครับ โอ้ แต่ละเต็นท์เขาก็มีกิจกรรมกันครับ ภายในครอบครัวครับ แคมปิ้งกันครับ ส่วนผมก็นี่ครับ อยู่บ้านเป็นหลังครับ แต่จะนั่งมองครับผม ตอนนี้ก็ค่ำมากแล้วครับ อากาศเริ่ม หนาวเย็นแล้วครับ เดี๋ยวยังไง คลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ